อันนี้สวยจังเลยเนี่ยต้นคริสต์มาสสีส้มอ่ะ ยิงแม่เหรอ โหโห ไหนไหนพอลองยิงนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยแม่ขอดูหน่อยนี่ไง
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
อ้าวพี่พอสวันนี้เราอยู่ที่อะไร พาซิโอ อุ้ยพอสนี่ใครอ่ะ อุ้ยซานตาคลอสเหรอพอใจก่อนซานตาคลอสเหรอ นี่ไฟสวยมากเลยนะที่พาซิโอนะดูดิมีไฟแบบอย่างนี้เลยสูงเลยนะอันเนี้ย ปึ๊บ นี่อ๋อมีซานตาคลอสอันเล็กด้วยเหรอ อุ้ยสวยอะพอดูดิ เนี่ยดูดิแม่ชอบอันเนี้ยเป็นต้นคริสต์มาสสีฟ้า โอ้ มีตรงนู้นอีกหนุนพี่พอเข้าไปนู่นแล้ว อุ้ยพออันนี้สวยนะเนี่ย อันนี้สวยจังเลยเนี่ยต้นคริสต์มาสสีส้มอ่ะ สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงพอด orange เราดูสำเนียง นี่มีแมวด้วย อันนี้สวยไปละอ่าที่พาซิโอก็มีแบบให้ถ่ายรูปต้นคริสต์มาสนะ นี่มีปลาด้วย มีปลาป่ะ อ๋อมีตัวเดียวเองเหรอ นู่นตัวนู้นตัวนู้นเห็นปะ ไปดูตรงนู้นตรงนู้นดิพอสอ่ะมีหลายตัวตรงนู้นมีหลายตัว ไหนไหน อ๋อตรงนี้มีหลายตัวเลยอ่ะ มีหลายตัวเลยพอมีกี่ตัวลองนับให้แม่ดูหน่อยสิลูก ฮะ อะไรนะ สิบตัวเลยเหรอ อันเนี้ยเขายาวไปยันนู่นเลย ที่พาซิโอเขามีที่ ที่ดูเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ย ดูดิตัวใหญ่เนาะ นี่แล้วเขาก็มีเหมือนแบบเป็นสายน้ำแบบนี้เลย อ่าเราไปดูต่อพอนั่นนกอะไรอ่ะ นู่นน่ะนั่นอะไร ฮะ ฟลามิงโก้เหรอ ตรงนี้มีปลาเหรอ ไม่มีปลาเลย เห็นปะ อันนั้นอันนั้นนกอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะนกกระยางปะฟลามิงโก้เหรอ แม่นึกว่านกกระยาง โอเคปะไปดูที่อื่นต่อปะ นู่นไปตรงนู้นดิ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาไปดูตรงนู้นก่อน แหมเห็นของเล่นไม่ได้เลยนะ อ้า วทำไม ตรงนี้ไม่มีปลาเลยอ่ะพอด
ก็น้ำมันน้อยอ่ะ
น้ำน้อยหรอ ดูดิไม่มีปลาเลยเนาะ ไปเลยเดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้นปะ ตรงนี้ไม่มีปลาเลยโอเค มีให้ดูปลาแบบตลอดสายเลย มีปลาไหม มีปลาปะ ไหนอะอ๋อนี่ไง มีกี่ตัวแต่น้อยนะ อ่าระหว่างรอพี่พอดเข้าห้องน้ำอยู่ พอใจดูอะไรคะ อันนี้อะไร
หัวขา
อ้าวพี่พอดมา
ที่เสร็จแล้ว
อะไรนะ ขี้เสร็จแล้ว
ไดโนเสาร์
อันไหนอะไรอ่ะ ดูดูเด็กเลือกของเล่น อุ้ยนี่อะไรมั่งอะพอด โอ้ย อะไรอ่ะ
อันนี้ตัว
อันนี้ตัว
อันนี้ได้ตัว
น่ากลัวปะเดี๋ยวมันกัดนะ
ไม่ได้เราเป็นน้ำนะ
รอ อุ้ยไดโนเสาร์เยอะเลยพอด หืม
ก็ใส่ผัก
ใช่ ให้น้องพอใจอะไรเดี๋ยวดูดิพอใจอะไร อะไรอ่ะ
เป๋าตัวต่อ
โอเคเดี๋ยวก็ให้เด็กๆเลือกของเล่นก่อนเนาะ ใช่อ่ะพอใจ <laughs> เอาทำอะไรอ่ะ ตีหน้าตัวเองเฉยเลย
เอาอะไรกัน
นี่มากล่องใหญ่
ดูดูดู ดูว้า
เอานี่หรือเปล่าพอใจ
พี่พออะไรเดี๋ยวไปดูดิพี่พอเขาอะไร
เอาเหรอเอาเหรอ
หนูเอารถอะไร พอเอาอะไรอ่ะฮะ
เราปืนเรื่องไม่ได้จะเล่นลูกแบบนี้มันเป็นลูกดอกยิงโดนกัน
ไม่เอาไม่เอาครับ
เอานี้ไหมล่ะเนี่ย Transformer ไม่ได้นี่ไม่ลูกกระสุนลูก
มันมืดยัง เอาวันนี้พี่พอดน้องพอใจได้อะไรมาอุ้ยพี่พอดปืนอะไรเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ อ่ะของพอใจมีอะไรบ้างคะ อ๋ออ่ะพี่พอดไหนปืนปืนหนูเป็นยังไง นี่อันนี้โอ้โหปืนมีไฟด้วยโอ้ย อ๋อเป็นรูปด้วยพอใจมือออกก่อนค่ะเป็นรูปด้วยเห็นปะ อ่าเห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เอาพอใจพอใจอย่าเพิ่งเอามือไปลองดิไอพี่พอดพอฉายฉายเข้าตรงไอ้นี่ ตรงไม้สิลูกว่าเป็นรูปอะไร ไหนแม่ดูดิ
Transformer
ไหนอุ้ยรูป Transformer นี่เอง โอ้ยเท่มากเลยเนี่ย อ่า แล้วของน้องพอใจเป็นอะไรเนี่ย
หนูแบงข้าว
ฮะ
แบงข้าว
เนอะ
ไปเล่นกันไหม
เออเดี๋ยวดูนะว่าของน้องพอใจเป็นอะไร นี่น้องพอใจเล่นของพี่พอสกันนะอ่ะพอใจกดปืนของพี่พอสหน่อยเลย
อ่ามาแล้ว
ไหน ไหนของน้องพอใจมีอะไรบ้างไหนพี่พอสหน่อยให้แม่ดูหน่อยค่ะ มีอะไรเนี่ย
ไม่นอน
มีเด็กเหรอ อันนี้ของน้อง อ่า แล้วมีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะ
ไหนไหนให้อ๋อเขาปลูกที่จะอยู่แป๊บนึง
ถูกถูกเหรอ เป็นไง พอนี่ปืนทางบอกเมื่อไหร่เรายิงนี่ว่าจะยิงยิงกดไม้
ไหนไหนไหน
ได้ไหน
อ่ะสอนน้องพอสสอนน้องค่ะ
ต้องกดนี่
โอ้โห โอ้โห ดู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 
อ่า
อ่า อันนี้น้องของน้องพอใจเหรอ
เดี๋ยวเขาจะแกะ เอานี้พี่พอจะปั่น
มีอะไรบ้างอ่ะพ่อ
เล่น
อ่าพ่อพบมีอะไรบ้างครับ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
ทานข้าว
อ๋อ จานข้าวของน้อง อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนไอ้นี่ปะที่ใส่ขวดนมอ่ะ
ใช่อันนี้ขวดนม
ที่ขวดนมขวดอ่าขวดนมปะ
อันนี้ขวดนม
อ๋อขวดนม อันนี้อะไรอ่ะพี่พอส
เป็นเครื่องปั่น
เครื่องปั่นเหรอ เอาไว้ปั่นอาหารให้น้องใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ
ได้เป่าผม
ได้เป่าผมด้วยที่แม่เป่าตอนเช้าใช่ป่ะพอส ตูใช่ป่ะ
อืมอะไรเพราะอะไรนี่อะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
ยายข้าว
มาละเทใส่
ข้าวที่ไหนแล้วกระโดด
<laughs> กระโถน ไว้ให้น้องฉี่ไง
ยาย
อืม
หอม
นี่อันนี้ของน้องพอใจ
โอเคเลย
เนาะพ่อแกะหน่อย เอาพี่พอสเดี๋ยวพังนะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ชอบไม่
เครื่องปั่นเหรอ
อ่ะไปนี่ให้นมน้อง
เฮ้ยเครื่องปั่นเหรออ๋อ ปั่นอย่างเงี้ยเหรอ น้องน้องของพอใจชื่ออะไรคะ น้องของพอใจชื่ออะไรเนี่ย
ไปเสร็จแล้ว
ให้นมน้องให้นม
ให้นมน้องอ่ะไหนไหนไหน
อยู่นี่
ไหนพอใจให้นมน้องยังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเทให้อ่ะเดี๋ยวพออ่ะเทเทนม
อ่ะเทนมมาเทนมมาเขาเล่นกันแล้วเขาเล่นกัน
จ้า
อ่ะป้อนนมน้องป้อนนมน้อง โอ้โห เลี้ยงน้องเหรอพอใจ
โถก่อน
ไหนดูด้วยดูหูน้องชื่ออะไรเนี่ย น้องชื่ออะไรคะ
พี่
ฮะ โอ้ยจับหัวน้องอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ป้อนนมป้อนนมจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยพอใจทำอย่างนี้ด้วยจุ๊บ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  ไอพี่พอทำอะไรเนี่ย
แกะ
แกะที่เป่าผมอ่ะเป่าพอเป่าผมให้พ่อหน่อย เป่าผมให้น้องเหรอ
น้องมีผมไหม
น้องมีผมป่ะพอใจ
น้องไม่มีผมเลย
โอ้เจดีเฮ้ย ปืนนายเท่มากเลยอ่ะพอดไหนดูสิโอ้ยเป็นไงนี่ ยิงแม่เหรอ โหโห ไหนไหนพอลองยิงนี้เป็นรูปอะไรหน่อยแม่ขอดูหน่อย นี่ไง
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาปักให้โอเคนะ เอามาตรงนี้ก็ได้ เอาเลยเอาเอาที่ขอที่อยากจะเอาโอเค
อ่าโอเค เดี๋ยวว่าก็ให้เด็กๆเล่นของเล่นกันไปนะ ตามพัฒนาการนะคะ ฝากกดติดตามคลิปพี่พอสกับน้องพอใจด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะพอใจ พอใจคะ บ๊ายบายก่อนแล้ว พี่พอสบ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายพอใจคะบ๊ายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย